นะนี่ในช่างใหญ่ นะ สร้างโดยทหาร นะนี่หมายว่าทหาร มีส่วนโดยเสด็จพระราชกุศลหมายความว่าสร้างโดยไม่มีกำไร
มันเป็นนโยบายที่แน่ชัดของ ท่านผู้บัญชาการทหารบกพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์อยู่แล้วว่า ในงานใดๆก็ตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งงาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริทหารเราจะต้องถือเป็น ความเร่งด่วนอันดับหนึ่งที่จะต้องเข้าไปให้การสนับสนุนและช่วยเหลือครับ
เมืองไทยเราอยู่เป็นประเทศไทยได้ก็ด้วยความสามัคคี ใครเดือดร้อนก็ได้รับบรรเทาความเดือดร้อน นี่เป็นหลักสำคัญของการปกครองของประเทศไทยมาแต่โบราณกาล
โอ้ในชีวิตของทหารทุกคนนะครับ เป็นภาระหน้าที่ของทหารอยู่แล้วครับที่จะต้องเทิดทูนและเสียสละและรับใช้เบื้องยุคลบาทอย่าง แม้แต่ชีวิต ในสมัยก่อนนะครับทหารรุ่นพี่ๆผมพ่อผมอะไรพวกนั้น มีสถานการณ์รบ ก็ได้ทุ่มเทเสียสละชีวิต เพื่อถวายรักษาประเทศชาติและพระราชบัลลังก์อยู่แล้วนะครับ นั้นภาระหน้าที่อันนี้ผมคงไม่ต้องอธิบายอีกว่างานในสมัยปัจจุบันเพียงแค่นี้พวกผมจะ รู้สึกลำบากหรือว่ายากอะไรนะครับ มันง่ายกว่าที่ต้องทุ่มเทในการพิทักษ์ ประเทศชาติราชบัลลังก์ในที่อดีตบรรพบุรุษที่เหล่าทหารหาญได้เสียสละกันมานะครับ
งานก่อสร้างอาคารหอนอนและอาคารพยาบาล โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 30 อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ และโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 31 อำเภอแม่แจ่ม โดยกองพลพัฒนาที่ 3 จังหวัดพิษณุโลกนั้น นอกจากดำเนินการได้รวดเร็วแล้ว
ประมาณการคาดว่า
ยังสามารถประหยัดงบประมาณการก่อสร้าง
ทางฝ่ายทหารจะมีเงินพระราชทาน
คืนให้แก่มูลนิธิอีกจำนวนหนึ่งด้วย
ซึ่งในงบประมาณก่อสร้างมาจะได้มีเงินเหลือพระราชทานทูลเกล้าคืนอย่างแน่นอนครับ